สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบทเยอรมันนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พาออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าจะเข้าช่วง winter หน้าหนาวแล้วก็จะมีอากาศหนาวมากๆ วันนี้เราก็จะเลยมานั่งคุยสบายๆในห้องเราเปิดไฮซุงนะคะ อุณหภูมิก็จะสบายๆไม่ไม่หนาวมากเนาะ อย่างที่บอกค่าใช้จ่ายก็จะเยอะค่าไฟ <laughs> ใครมาใช้ชีวิตที่นี่คุณจำเป็นจะต้องระวังเนาะ วันนี้เราจะมาบอกคร่าวๆ สมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะมาเที่ยวที่นี่อยากจะมีโอกาสมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วอยากจะมาเอง อันนี้เราจะให้เห็นว่าถ้าเกิดคุณมาแค่สิบวัน สมมุติมาท่องเที่ยวนะ เราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ในกรณีที่เรามาวีซ่าเยี่ยมเยียนโดยที่เขาไม่ได้การันตีอะไรเรานะ เราอาจจะพักโรงโรงแรม หรือมาท่องเที่ยวแค่สิบวันเนี่ย เราจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ อืม ถ้าในประเทศเยอรมันนะอย่างที่บอกนะคะ หนึ่งคือเราต้องมีเงินในบัญชี หนึ่งแสนบาท อันนี้คืออย่างต่ำแบบ เอาแบบง่ายๆ ถ้าคุณจะมา เผื่อใครอยากจะมาเองนะ ฉันยังไม่มีแฟนแต่ฉันอยากจะมาเที่ยว เออ มาหาเพื่อน ก็สมมุติว่าเราเป็นเพื่อนนะ แต่เราสมมุติว่าเราไม่สามารถ เอ่อ ขอวีซ่า เอ่อ ไม่สามารถเยี่ยม ไม่สามารถเชิญคุณได้นู่นนี่นั่น แต่คุณอยากจะมาเที่ยวมาหาเรา แล้วมาพักโรงแรมใกล้ๆกับเรา โดยที่เราไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายไม่ต้องอะไรเลยแล้ว ค่อยไปเจอกันเนี่ย คุณจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกเมื่อกี้คือเงินในบัญชีประมาณ หนึ่งแสนบาท อืม แล้วค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ย เราต้องกะเลยว่า หนึ่งวันเนี่ยเราจะต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งร้อย ออย หนึ่งร้อย ออย ตอนเนี้ย หนึ่ง ออยก็จะเงินค่าเงินบาทจะลดอยู่ที่ สามสิบหก หรือ สามสิบแปด อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น หนึ่งวันเนี่ยคุณจะต้องมีเงิน สามพันแปดร้อย ถึง สี่พัน บาท ต่อวัน ถ้าคุณมา สิบ วันเนี่ย คุณก็จะต้องใช้จะต้องมีเงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ในการที่คุณจะมาเที่ยวแบบหลั่นล้า สิบวันโดยที่ไม่ต้องให้ใครเชิญไม่ต้องไปนอนกับใคร หรือไปพักกับใครแค่เรามาเที่ยวชิลๆเหมือนมา กับแฟนหรืออะไรเงี้ยคุณก็คูณสอง อืมแต่ถ้ามาคนเดียวก็ตกไป วันหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีเงินวันละ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท เงินไทยนะมาอยู่ที่นี่หนึ่งวันนะ คุณจะต้องมีเงินประมาณนั้น เออ อันนี้เอาสมมุติว่ามีที่พัก เราก็ถึงได้บอกว่า ถ้าคนจนๆเนี่ย เราไม่สามารถมาใช้ชีวิตในยุโรปได้เราก็ต้องหาผัวอย่างเดียว หาสามีอย่างเดียวค่ะ หรือถ้าใครที่พอมีเงินคุณก็ เอาเงินหนึ่งแสนสามหมื่น เอามาทิ้งภายในสิบวันที่คุณจะมีความสุขสมมุติอยากจะมา สักครั้งในเยอรมันอย่างเงี้ยอยากไปเที่ยวเบอร์ลินอยากจะไปเที่ยวเมืองหลวงอยากจะไปเที่ยว เอ่อ อะไรอะ ไปเที่ยวไฮเดนเบิร์กไปเที่ยวสะพานรักสารสินเมืองโรแมนติกเนาะ นะคะในรัฐของเราก็เป็นเมืองไฮเดนเบิร์กสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วมาแตะกระจกลิงเนี่ยคุณจะได้มาใช้ชีวิตที่นี่อย่างถาวร อุ๊ยมันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าเรา สามีมาครั้งแรกเขาก็จับมือเราไปแตะกระจกลิง แล้วเขาก็พูดภาษาเยอรมันอะไรก็ไม่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่เขามีความพยายามเธอแตะตรงนี้นะเออเอามือเราไปแตะปุ๊บนี่ เราก็ได้มาอยู่ที่นี่อีก เออ นะคะอันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงว่าใครเชื่อแบบไหนคุณก็ไป ตามที่คุณเชื่อแต่ว่าความเชื่อกับความ เอ่อ งมงายเนี่ยมันก็เป็นเส้นบางๆนะคุณอืม เห็นข่าวที่เมืองไทย ลงเสน่ห์ ลงเสน่ห์ มันก็ จะพูดเลยมันก็เหมือนสวิงกิ้งเหมือนอะไรไม่รู้บางทีฟังแล้วก็ปวดหัว นะคะเขาถึงจะบอกว่าคุณอยากจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมไหนคุณอยากจะไปเป็นเหมือนใคร คุณต้องไปดูช่องนั้นเยอะๆคุณดูอะไรดีๆสวยๆงามๆหรือเวลาคุณนอนเนี้ยคุณดูเพลงเพราะๆอะไรเงี้ยคุณจะนอนหลับฝันดี อืม อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ ใคร ทำแบบไหนคุณก็จะได้รับแบบนั้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมาเที่ยวเองเนี่ยคุณก็ต้องลองเก็บเงิน เป็นเราไม่มีปัญญาหรอกเงินแสนสี่หมื่น แล้วตอนที่เรามา มาเองเนี่ย คือเราซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับเองนะแค่ตั๋วเครื่องบินไปกลับเนี่ยเราก็ใช้เงินเกือบห้าหมื่น อันนี้มีที่พักฟรีนะเพื่อนก็เชิญเรามาพักบ้านเพื่อนกินบ้านเพื่อน จนไม่มีเงินเพื่อนก็พาไปขายขวด อืม ห้าหมื่นเราเสียดายแล้วเสียดายอีกห้าหมื่นนี่เรามายี่สิบห้าวัน อันนี้สมัยนู้นนะ แล้วคนที่จะมาเองเนี่ยคุณจะเอาเงินหนึ่งแสน กว่าบาทเนี่ยมาทิ้งในสิบวันเพื่อที่จะมาท่องเที่ยวเนี่ย เป็นเราเราทำไม่ได้ไง นะอันนี้ก็ลองคิดดูนะใครที่อยากจะมาเที่ยวยุโรปสักครั้งหนึ่งในชีวิต คุณต้องเก็บเงิน หรือจะมาง่ายๆต้องหาผัว หาสามีอย่างเดียวเลยเราแนะนำ จนๆอย่างเราต้องหาสามีต้องทำแบบนี้ <laughs> นะคะก็ลองไปคิดดูนะว่าจะมาเที่ยวได้ไหมคนเดียว